อาลอยมานับเมื่อการเมืองดันวชิงดันที่สิ่เร่รจื้ออริเรบจมอนสันกับเตาพลุนากายแต่นี้คริสตูชนินเองก็คงมั่งมันมาสตาชีปรุงง่ายเฉพาะชิกลมบงเพะง่ายต่อไปในเดนเดือดาตัาตามตุนานเรลโลได้ปลาชิกลำบางไทยมันโมเพียงกงสีดับเพกี่ไเยปองผมตั้นี้ระลัลนาทิมสัตว์ว่าชิกาเทะลักษณ์สันบางก kucing ngoi min pe shong nan mo ta mai la bau sha american satna sha yu jin pe mu gom bu ga khalu na tam ton pe na lo na ge mun bo mun ra chang no pen dap ki กลังไปจะจะทิมสัตยไอลําเพมาสร้มสัตยจุดจก่อ,อนน้ากลัวไอ้ลํากี่เยชองนําชิการ์เรูเจรวยนี่มันมองครั้สมวังครับเพียงกองซีมังกามันดังซวยมีว่าดรงนี้เจ็ดไฟดานี้ไวท้ทวบุกนิกบาลนี้เดชอุ่นสักปมที่ครัดกรุ่มงานไอเรียองลําเจรวยนี่ Sau này nua chim bắn nhè, cái chim mì ngay, miêu xả nỉ phe, xong nàn mua tạm ai, American ra kinh kinh là bao xong tháp bần đi, thỉnh nô thỉnh chăn bơi làm phe, phò mông master prom nỉ à chim kung bong prat bao khăn, tiền,

อเมริกันขัศาส,สนาหนึ่งบดเดลไลกาเทพีดาได้ดไรมกลา,า,มาลังตั้งถ่ยด้วยชชนงลิเชนิงนา,ายผังเชอเมริกันศาสนาชาตนี้ด้วมุกงบุกาขาั้นงถักลอยยูจีน,นกินเก่งสัตว์ทิ้งนู้นทิ้งชอนละม,มังทา้าเฉพบังขั้นลุผงกินจอกกบีซีหนึ่งบทดิงซาเร,รีนตักตคลลัมซัมซนยานาอนสซนรนิเงเราสนาย,ย,นยิสุวทวาสนา,สนสา,นามาดูอันเดแ daes chijendat <im> ya ancheya ineshagwa yujin no king gigs american kalofunkin jodelegabana sugna ga ya antepe ning re a new na ngai mi no mai chelai ngo khuna dani sasna kin jode sasna le sanam do phie chwe american, <im itation> american home mission gona nepe to dana

อันเดียเปมันสันทุกมาอันเดียเปเชลามในรูสันาสาะเยซูคริสต์วราสอนเรื่องศาสนาอรงนแต่เมืเนี้อันเดเดรัมสันเกนาสิงนามุงกอนาอันเดียสันาสนาเนียโคสอนนกบุกราชิกามเดนี้อันเดียช่วยรู้แต่เมืกอนมีกเน้อันเดเมยมุงต่ก่นก็ออันเดีเสิงนามุงนาพระสิงนามุงนาอีกทุ่มขิงอคโนาสนน 얘한테대니깜쌈메고싱나문고다페란네안네문간패나망아팜프라용베판다이그레사나안네폐까마이마깜세이담넼대니네샤바유진노킹기고안네폐네까가다자내라이까가다다고크게챘대나빠시컬만나이코오님다사이아요페콘나이옴페크라이티저돈가아니소라이노와줌바니요 m u 표 t 사 c h é 가